And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันฝนตกชุ่มฉ่ำกันเลยนะครับผมก็จริงๆเนี่ยผมตั้งใจจะลงคลิปแข่ง BCL นะครับก็ทำเสร็จแล้วนะครับแต่ก็มีคอมเมนต์หรือมีแชทมาสอบถามกันเยอะนะครับว่าพี่ตกลงอัปเดต eFootball 2025 วันไหนเนี่ยแล้วก็ส่งภาพนี้มาให้นะครับผมก็เอ๊ะอะไรมันคือวันที่ 11 กันยายน 2024 จะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 4.0.0 หรือว่า eFootball 2025 จริงหรือไม่นะครับผมไปลองดูไล่ดูกันครับที่มาที่ไปเนี่ยวันที่ตรงนี้นะครับก็คือวันที่ 11 กันยายน 2024 นะครับมันมาจากโพสต์นี้นะครับผมโพสต์ประกาศเมื่อวันที่ 25 นะครับก็ผมก็พูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะครับในวันที่พฤหัสนะช่วงเที่ยงๆนะครับผมว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเรื่องของตารางเวลานะครับที่จะปรับเปลี่ยนโหมด My League นะครับโหมด My League เนี่ยจากเดิมเนี่ยเขาจะสิ้นสุดวันที่ 1 เดือน 8 นะครับ 1 สิงหาคมนะครับก็จะปรับนะครับขยับไปเป็น 11 กันยายนนะครับนั่นคือที่มาที่ไปนะครับว่าบางสื่อเนี่ยต่างชาติด้วยนะครับผมก็อาจจะบอกว่านี่คือวันที่อัปเดต 2025 ใช่หรือไม่นะครับแต่พอดูดีๆนะครับผมวันนั้นนะมันจะมีประกาศอีกประกาศหนึ่งนะครับผมก็คือ Debut Mission เนาะที่เวลาสร้าง ID ใหม่ใช่ป่ะ Debut Mission ที่เราจะมี Debut Match ไปเล่น1แมตช์ได้100 ทองใช่ป่ะที่มีเมสซี่เนย์มาร์นะครับตอนเปิดเริ่ม ID นะไอ Debut Mission เนี้ยมันจะหมดวันที่ 5 กันยายนนะครับผมตอนสายๆของวันพฤหัสบดีนะครับผมก็เลยพูดขึ้นมาว่าวันที่ 5 กันยายนจะเป็นวันอัปเดตหรือเปล่าเพราะว่า Debut Mission จะหมดแล้วก็อาจจะมีอีเวนต์อื่นเข้ามาแทนที่ในวันที่ 5 กันยายนหรือไม่นะครับแต่มันก็จะมีประกาศไอ้มันเกี้ยเนี่ยที่ สิ้นสุดโหมด My League นะครับที่ปรับเป็นวันที่ 11 กันยายนนะครับผมทีนี้หลายคนก็เลยคิดว่านี่คือวันอัปเดต eFootball 2025 หรือไม่นะครับที่มาวันที่ 11 กันยายนคือที่มาตรงนี้แหละครับจากข่าวตรงนี้นะครับแต่ผมบอกอย่างนี้นะครับผมความเป็นไปได้มีไหมมีนะครับความเป็นไปได้สูงไหมก็สูงนะแต่ถามว่าเป็น Official เป็นทางการหรือยังนะครับที่จะอัปเดตสู่ 4.0.0 ในวันที่ 11 กันยายนยังครับผมยังไม่ใช่ Official นะครับผมพี่โคยังไม่ได้มีประกาศใดๆที่บอกตรงๆนะครับว่าจะอัปเดตเวอร์ชัน 4.0.0 ในวันที่ 11 กันยายนนะครับเพียงแต่บอกก่อนหน้านี้ไว้นะครับว่าจะอัปเดตในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับซึ่งมันกว้างมากมันก็อยู่ในช่วงกันยายนตุลาคมนี่แหละนะแต่ถ้าดูจากประกาศต่างๆทั้งหมดที่ผ่านมานะครับวันที่ที่มันเกี่ยวข้องนะครับผมก็มีวันที่ 5 กันยายนนะครับ 11 กันยายนนะครับถ้าให้เลือก 5 กับ 11 เนี่ยก็น่าจะเป็นวันที่ 11 นะครับผมที่มีโอกาสมากที่สุดนะครับที่จะอัปเดตสู่ eFootball 2025 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจนกว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยอาจจะมีประกาศอะไรเพิ่มเติมอีกนะฮะจากพี่โคนะครับเช่นต่างๆนะครับผมจะหมดเวลาตอนไหน นะอย่างเช่นแพ็คดราก้อนบอลนะครับมันจะหมดเวลาสอดคล้องกับวันที่ 11 กันยายนหรือไม่นะครับระบบบางอย่างนะครับผมจะสิ้นสุดตอนไหนเช่น อีเวนต์กิจกรรม Daily Game นะครับยิงจุดโทษนะครับจะหมดวันไหนนะตอนแรกเนี่ยก็จะขยายหรือเปล่าเนี่ยสุดท้ายก็ยังเห็นเป็นวันที่ 1 สิงหาคมอยู่นะครับยังไม่ได้ขยับนะครับพูดถึงกิจกรรมยิงจุดโทษนะครับมันมีหลักฐานหนึ่งที่บ่งชี้นะครับคือภาพนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยผมสังเกตนะอันนี้ภาพนี้ผมแคปไว้ตอนเมื่อวานนะครับผมคือกิจกรรมยิงจุดโทษนะครับมันจะหมดวันที่ 1 สิงหาคมนะยังไม่ขยับเลยนะครับก็คือวันพฤหัสบดีนี้นะครับไม่รู้ว่าวันพฤหัสบดีนี้เนี่ยจะมีประกาศเพิ่มหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีเปิดฟรีของกิจกรรมยิงจุดโทษเนี่ยยังไม่ได้เปิดนะครับจะสังเกตว่าเวลาที่จะสามารถเปิดได้ครับคือมันเหลือประมาณ 45-46 วันนะครับอันนี้ผมแคปไว้เมื่อวานนะ46 วันนะครับผมหมายความว่าถ้าบวกลบคูณหารแล้วนะตั้งแต่วันนี้บวกไปอีก46 วันนะครับมันคือวันที่ 11 กันยาด้วยมันเริ่มสอดคล้องกันแล้วนะจากประกาศที่หมดไมลีกวันที่ 11 กันยายนนะครับแล้วแพ็คดราก้อนบอลตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ดิแพ็คยิงจุดโทษตรงนี้นะครับผมสามารถตุนไว้เปิดได้จนกระทั่งวันที่อีก 46 วันนะครับบวกลบกันไปก็คือ 11 กันยายนเช่นเดียวกันนะครับน่ามันเริ่มมีน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอาจจะต้องรอประกาศอีกทีนึงนะครับอีกประกาศหนึ่งนะครับผมก็จะสมบูรณ์แบบเลยนะจิ๊กซอว์ทุกอย่างน่าจะสมบูรณ์แบบก็คือกิจกรรมยิงจุดโทษนะครับผมจะประกาศขยายเวลาไปจนถึงวันที่ 11 กันยายนอีกหรือไม่ถ้าใช่ชัวร์เลยนะครับแต่อาจจะเป็นไปได้ว่ากิจกรรมยิงจุดโทษอาจจะจบแค่วันที่ 1 สิงหาคมพฤหัสบดีนี้แหละนะแต่ว่าใครที่แบบเก็บแพ็คไว้เนี่ยยังไม่ได้เปิดเนี่ยก็ยังสามารถเปิดได้จนกว่าวันที่ 11 กันยายนนะครับนี่คืออีกหนึ่งหลักฐานหนึ่งนะที่บอกว่า 11 กันยายนเป็นวันที่ใช่หรือไม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบ้างก็บอกว่าเราอาจจะไม่ต้องเรียก eFootball 2025 ก็ได้นะครับมันก็อาจจะมันเป็น free to play ตั้งแต่ eFootball 2022 แล้วเนาะแต่ว่าเพื่อให้มันแบบแยกกันชัดเจนเนี่ยบางคนก็ยังติดปากอยู่ว่า 2023 24 25 อะไรเงี้ยนะถึงแม้ว่าพี่โคจะพยายามเอาตัวเลขออกไปนะตัวเลขปีออกไปนะครับทีนี้วันที่ 11 กันยายนนะครับก็มีน้ำหนักมากทีเดียวนะครับว่าจะอัปเดตสู่ eFootball 2025 หรือว่าเวอร์ชัน 4.0.0 แล้วหรือไม่นะครับผมอันนี้ก็มีน้ำหนักเยอะทีเดียวสูงทีเดียวถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ใช่ Official นะครับอาจจะยังไม่ได้ถูกยืนยันจากพี่โคก็ตามนะครับแต่หลักฐานต่างๆมันบ่งชี้แบบนั้นนะครับรวมถึงที่ผ่านมานะครับผมหลักฐานต่างๆมันก็เกิดจากการปฏิดประต่อรอยต่ออะไรแบบนี้แหละครับแล้วก็คาดการณ์กันไปซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทิ้งท้ายด้วยสิ่งที่พี่โคได้บอกแล้วนะครับผมว่าในเวอร์ชัน 4.0.0 เนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผมได้รวบรวมมาประมาณ 3 เรื่องใหญ่ๆแล้วกันนะครับเรื่องแรกนะครับหลายคนก็น่าจะทราบแล้วนะครับผมก็คือเรื่องของระบบต่อสัญญานักเตะนะครับระบบต่อสัญญานักเตะในเวอร์ชัน 4.0.0 นะครับหรือว่า eFootball 2025 นะครับผมจะไม่มีอีกต่อไปคำว่าจะไม่มีอีกต่อไปเนี่ยบางคนก็ยังลังเลอยู่นะยังตะกิดตะขวงใจอยู่นะครับว่าพี่โคยกเลิกการต่อสัญญานักเตะไปแล้วหมายความว่าถ้าเราได้นักเตะมาเนี่ยเราจะเล่นได้แค่ปีเดียวหรือเปล่าคือมันต่อไม่ได้แบบนั้นหรือเปล่าบางคนกลัวแบบนั้นนะครับแต่บ้างก็ว่าไม่ใช่หรอกที่ยกเลิกระบบต่อสัญญาออกไปเพราะว่าการ์ดใหม่ๆที่ออกมาในอนาคตนะครับมันจะมีสเกลค่าพลังที่สูงขึ้นนะครับมีลูกเล่นมี skill มีนู่นนี่นั่นที่ดีขึ้นนะครับผมมันมีแรงจูงใจให้คนอยากได้การ์ดใหม่ๆอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีระบบต่อสัญญาก็ตามนะครับประเด็นหลังนี่น่าสนใจแล้วก็ผู้คนส่วนใหญ่ก็มองไปที่แบบนั้นนะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะครับระบบต่อสัญญาไม่มีแล้วเรื่องที่2นะครับก็มีข่าวออกมานานแล้วนะหลายเดือนแล้วนะครับว่าในเวอร์ชัน 4.0.0 เนี่ยมันจะมีภาษาบางภาษานะครับที่จะถูกถอดออกไปนะครับที่แน่ๆเนี่ยก็จะเป็นภาษากรีซนะครับสวีเดนนะครับภาษาดัตช์หรือว่าฮอลแลนด์ในแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีประกาศเพิ่มหรือเปล่านะครับอันนี้คือภาษาตัวหนังสือที่แสดงผลนะฮะส่วนเสียงพากย์ก็จะเอาภาษากรีซออกไปนะครับแต่ภาษาหลักๆภาษาญี่ปุ่นอังกฤษอะไรเงี้ยยังอยู่นะครับผมแล้วพูดถึงภาษาไทยจะเพิ่มเข้าไปหรือเปล่ายังไม่มีข่าวเลยหลายคนก็อยากให้มีนะครับแต่มันยังไม่มีเรื่องนี้เลยนะครับเรื่องต่อมานะครับผมอันนี้ก็ใครมีเพื่อนฝูงที่เลิกเล่นไปแล้วนะครับอย่าลืมไปสกิดมาบอกด้วยสกิดบอกด้วยนะครับว่าถ้าอัปเดตเวอร์ชัน 4.0.0 นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นวันที่ 11 กันยายนนั่นแหละนะถ้า ID ไหนนะครับไม่ได้เข้าเกมไปเล่นเลยเนี่ยติดต่อกัน 6 เดือนนะ 6 เดือนย้อนหลังเนี่ยไม่เข้าไปเล่นเลยนะครับล็อกอินไม่นับนะคือบางคนบาง ID เนี่ยอาจจะแค่ล็อกอินไปเอาทองเนาะเช็คชื่อเฉยๆแต่ว่าไม่ได้เล่นเลยนะครับถ้าไม่มีประวัติการเล่นเลยนะเล่นกับคนก็ได้เล่นกับบอทก็ได้นะครับติดต่อกัน 6 เดือนนะครับ ID เหล่านั้นจะถูกลบออกไปนะครับเงื่อนไขนี้ก็เหมือนกับปีที่แล้วปีที่แล้วก็แบบนี้เลยนะครับผมถ้า ID ไหนไม่ได้เข้าไปเล่นเลยเนี่ยเกิน 6 เดือนนะติดต่อกัน 6 เดือน ID จะถูกลบนะครับมีบางคนกลับมาเล่นและทักแชทมาถามผมนะฮะว่าพี่ ID ทำไมผมเข้าไม่ได้นะครับผมถามไปถามมาสรุปแล้วไม่ได้เล่นเกิน 6 เดือนนะครับนั่นแหละครับ ID จะถูกลบนะครับเพราะฉะนั้นใครมีหลาย ID นะครับก็เข้าไปเล่นบ้างสัก1แมตช์2แมตช์นะครับอย่าเข้าไปเช็คชื่ออย่างเดียวหรือว่าใครมีเพื่อนที่เลิกเล่นไปแล้วแต่ว่าจำได้ว่าเขามี ID เทพอยู่นะเขามี ID สุลต่านหรือว่าอะไรอยู่นะถ้าเสียดาย ID นะครับเข้าไปเล่นสักแมตช์หนึ่งนะครับผมไม่ใช่เข้าเกมอย่างเดียวนะต้องเข้าไปเล่นสักแมตช์หนึ่งเล่นกับบอทก็ได้นะครับอย่าลืมนะฮะนั่นคือสิ่งที่เป็นทางการเนาะที่พี่โคประกาศเองนะครับผมแต่ถ้าเป็นสิ่งที่น่าจับตามองถึงแม้ว่ายังไม่ใช่ทางการนะครับก็คือการ์ดประเภทใหม่นะครับหรือว่า Ghost Card นั่นเองนะครับ Ghost Card จะเป็นรูปแบบไหนนะครับจะมาจริงหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับมันจะสอดคล้องกับระบบการต่อสัญญานักเตะที่ถูกถอดออกไปแล้วนะครับการ์ดใหม่ๆที่ออกมาสเกลพลังจะสูงขึ้นสูงขึ้นเพื่อเป็นแรงจูงใจให้เราอยากเปิดเพิ่มหรือเปล่านะครับอันนี้ก็น่าจับตามองนะครับภาพนี้เป็นภาพคอนเซปต์นะยังไม่ใช่ภาพจริงนะครับผมแต่น่าสนใจมากสำหรับ Ghost Card ส่วนประเด็นอื่นๆที่ อาจจะต้องติดตามกันต่อนะครับผมเรื่องของ gameplay นี่เป็นประเด็นหลักเลยนะฮะ gameplay จะปรับแบบไหนบ้างนะครับผมฟังก์ชันใหญ่ๆนะครับเรื่องของการเล่นออนไลน์เนี่ยจะปรับแก้ไขยังไงให้มันเล่นแล้วลื่นตลอดเวลานะครับผมระบบแชร์เน็ตจะยังมีอยู่หรือไม่นะครับมีฟังก์ชันใหม่ๆนะครับระบบ Master League จะมาหรือเปล่านะครับหรือว่ามันคือ My League ตอนนี้แล้วแหละนะไม่ทำ Master League แล้วนะครับ Become a Legend นะครับระบบมุมมองบุคคลที่3นะครับการตีบวกการอัพค่าพลังต่างๆนานาที่ถูกพูดถึงกันเนี่ยจะมีอะไรมาบ้างนะครับผมอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากลุ้นมากที่สุดก็คือ gameplay ครับเซิร์ฟเวอร์การเล่นออนไลน์หน่วงไม่หน่วงอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งนะแต่ gameplay การเล่นอะไรเงี้ยถ้ามันทำให้เล่นง่ายนะครับบางคนบอกว่าขอเอาภาค PES กลับคืนมาเลยได้เปล่านะครับผมว่ามันยากนะครับมันเดินไปข้างหน้าแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามี feedback ไปเยอะๆเนี่ยพี่โคก็มักจะปรับตามคำเรียกร้องของแฟนๆเสมอนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าชื่นชมของพี่แกนะครับก็รอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับบางคนอาจจะไม่ได้สนใจนะเล่นไปวันๆนะครับผมวันไหนวันนั้นแหละเพ่ไม่ต้องสนใจหรอกครับวันไหนมาวันนั้นก็วันนั้นแหละครับผมแต่ถ้าอัปเดตนะครับถ้าทุกๆปีที่ผ่านมานะครับพี่โคแกจะปิดหลายวันหน่อยนะครับผมก็ประมาณ 3-4 วันนะถ้ามันคือวันที่ 11 กันยายนนะครับเดี๋ยวรอ confirm อย่างเป็นทางการอีกทีนึงนะครับว่า 11 กันยายนใช่แน่หรือไม่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ